ผมนำเสนอแจ่วนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับแจ่วอ่า แจ่วส้มแจ่วเปรี้ยว อืมแซ่บนะครับพี่น้องแซ่บมาก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่าครับมาครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้เป็นเมนูย่างไส้อ่อนหมูนะครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งนะครับหน้าตาเป็นตากินบ่ครับพี่น้องนะครับมีผักนางอ่างหยามาสองอย่างสามอย่างนะครับเนาะมากินกับนะครับ ผมขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันนะครับอ่า พูดนะนะครับ ลองชิมมึงน้ำจิ้มแจ่วเบิ่งนะครับผมเฮ็ดเป็นแบบเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับมื้อนี้นะครับแจ่วพริกป่นใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่บักนาวนะครับลองชิมมึงคำแรกเบิ่ง หืมเข้าทาเลยครับพี่น้องนะครับ เผ็ดแจ่วส้มนะครับแจ่วส้มแจ่วเปรี้ยว นะครับ เป็นเมนูกับแกมกันสีเขาทาเด้ผมว่านะครับเนาะอืม อืมนะครับ มะเขือ <laughs> มีสองสีสีม่วงนั่น ซื้อมาอย่างเองนะครับ ผมมาต้มก่อนพี่น้องนะครับบ่อยากให้มันเหนียวมาต้มก่อน ขอทานเลยนะครับ มาพร้อมกับบรรยากาศแบบ มื้อเช้านี่ฝนตกนะครับฝนตกลิ้น นะครับ จ้ามเชียกับเขาแล้วแดดออกไปนะครับ ผมต้มครับพี่น้องนะครับต้มก่อนนะครับพอต้มแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอา มาหมักจะเอามาย่างนะครับ จะมาหยาบ อืม อืม ใกล้กันนะครับนั่งอยู่หน้าบ้านคือเก่า ผักนี่เป็นผักที่รื้อมาจากตู้เย็น <laughs> นะครับ อืม ครับนะครับ ผมนำเสนอแจวนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับแจวอา แจวสมแจวเปรี้ยว อืมแซ่บนะครับพี่น้องแซ่บมาก ของโหระพา เสียงไก่ขันน้ำนำนะครับพี่น้อง <coughs> ต้นหอมมันเนาะ ดื้อตู้เย็น <laughs> ผมสีล้างตู้เย็นครับวันนี้นะครับ ได้ผักมาสองอย่างสามอย่าง หอมขึ้นดัง <laughs> ที่ละสอง อืมชอบนะครับพี่น้อง ผัก ตุยน้ำจิ้มเข้าไปได้เลยครับ อืมครับ เอามาอย่างแบบไฟอ่อนๆมาต้องให้ไหม <laughs> บ้าเป็นกับแกมเนี่ยผมว่าสิเขาท่าใครแล้วพี่น้องไว้ครับ ไปลองบนได้พี่น้องนะครับ เป็นกับแกม ได้การเลย เลื่อนเนี่ย กินอ่อนๆมันจังแซ่บนะครับ ปล่อยไว้เย็นบ่ได้นะครับ มันบ่ค่อยแซ่บเพราะว่า เดี๋ยวมันก็สิแบบ อย่ามันเหนียว อย่ามันเหนียวกลับคืนมานะครับ แค่เอามาย่างแบบ เอามาสดๆแล้ว กินย่างเลยนะครับ หนึ่งนะครับใหม่ ใหม่ <laughs> ก้อนสุกนะครับ สองก็คือเหนียวเองนะครับ ผมก็เลยมาต้มก่อน กินไปนำ จองห้องมานำ เลิกงานมาไม่เมื่อยนะครับพี่น้อง มาเฮ็ดนี่แบบซ้ำเลยแล้วหิวข้าวเบิดนะครับ มากินบัดนี้แซ่บปานหยัง บ่เหนียวนะครับ ยำได้แบบสบายๆเลยครับ พวงสาม ตุยน้ำจิ้มผม แซ่บแห้งนะครับมือแซ่บนะครับ ข้าวแซ่บแซ่บ คือสิผมมีโอกาสได้จ่อยแล้วคือ ท้องผมห่องไหมพี่น้องนะครับ กินลงอยู่ไหวๆอยู่ก็ได้ อืม ทั่วกัน อืม ขันข้างกัน ใกล้กันแล้ว อืม น้ำจิ้มแบบครับเราต้องใส่ข้าวคั่วหลายนะครับ ใส่ให้หน่อยก็บอกพริกใส่อ่า หนึ่งส่วนสองของพริก นะครับ ถ้าใส่หลายมันจะขุ่น อืดข้าวคั่ว น้ำจิ้มหมูนี่มันต้องแบบ ทำมาครับ หาใส่ซ้ำกันเนี่ยซ้ำสิกินแล้วครับพี่น้อง คนบ่ได้วะนะ อืม อืมแต่เสียงไก่เลย เบิดพอดีนะครับ มาสดยังละครับ บ่มีแนวสด ก็เลย เลยมันเถาเอาออก อืม แซ่บอย่างคำสุดท้ายอืม อืมเบิดพอดีนะครับ อืม ตัวไอ้ตรงกลางมันนะครับ อืม เหลือแต่แจ่วสวยเดียวคนต้นเลยบัดนะ โอ้ยนะครับพี่น้อง แซ่บขนาดนะครับสำหรับเมนูอ่า ย่างไส้อ่อนหมูนะครับพี่น้องวันนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับ สำหรับเมนูแบบ อ่าก็ถือว่าเฮ็ดง่ายนะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่าอาจจะเสียเวลาต้มแน่หน่อยนึงนะครับแต่ว่านะครับเฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้นะครับเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดี นะครับสำหรับอ่าท่านใดเป็นสายแบบอ่ากับแกล้มเนี่ยเนาะนะครับเนาะเอามาเฮ็ดลองเบิ่งเข้าท่าเด้ผมว่านะครับเนาะไปลองเบิ่งนะครับเด้อก็คือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเนาะถ้าถือใจนะครับถ้าเบิ่งแล้วมักถือใจ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมในเด้อครับพี่น้องนะครับช่องช่างอ้อนกับวิถีชีวิตมนุษย์โรงงานเนี่ยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำคือเก่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ มารอเบิ่งนะครับว่าเมนูต่อไปนะครับสิเป็นเมนูอีหยังนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ